ครับผมมาพูดถึงความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับมีโปรแกรมทำศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่ประเทศฝรั่งเศสในช่วงกลางปีนี้นะฮะ
ครับ ใช่ ครับ ใช่กันยายนนะก็ต้องบอกว่ามีทัวร์นาเมนต์เตรียมเตรียมทีมพอสมควรแหละที่แต่ที่แน่ๆเนี่ยไทยเนี่ยต้องบอกว่าเจอสายแข็ง
ใช่ครับผม
เจองานหนัก
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็เจอแชมป์เก่า เจอรองแชมป์เก่า เจอแบบทีมแบบเขาเรียกว่าทีมแข็งๆนั่นเลย
ใช่ครับ
นะสวีเดนเยอ่าสหรัฐอเมริกาแล้วก็ชิลี
โอ้โห
สามทีมนี้ต้องบอกว่าครั้งที่แล้วเนี่ยครั้ง สองพันสิบห้า เนี่ยเจอเยอรมัน <laughs> เจอแชมป์โลกเก่าเหมือนกัน คือ
หนักทุกทีม
คือต้องบอกว่าแต่ว่าครั้งนี้มันมีมีธีมนิดนึงเพราะว่ามิรันดาเนี่ยไปพูดถึงเรื่องนี้ในในเว็บของอังกฤษอ่าเว็บของของฟีฟ่านะครับ
ครับ ใช่ครับ
กับเรื่องของการที่ได้เจอกับเขาเรียกว่าประเทศบ้านเกิด
บ้านเกิด
อ่าก็คือเกิดที่อเมริกาแหละไม่ใช่เกิดที่อเมริกาเป็นลูกครึ่งไทยอเมริกันนะฮะ
ใช่ คือเขาเกิดที่อเมริกานะแต่ว่ามีคุณพ่อเป็นคนไทย่
ครับ ใช
แล้วก็ไทยเนี่ยอยู่ร่วมสายกับอเมริกาก็ฟีฟ่าก็เลยสนใจไปสัมภาษณ์เธอ
เออ อ่า
ก็สาวที่มาจากแคลิฟอร์เนียก็บอกว่าก็รู้สึกตื่นเต้นนะแล้วก็เป็นเกมแห่งความฝันที่ไทยจะได้ดวลกับอเมริกาด้วย
ครับ เออ ใช่ก็คือเอางี้ดีกว่าเอาง่ายๆนะเกรดคลาสของมิรันดาเนี่ยเล่นในมหาลัยนะแต่เกรดทีมชาติเนี่ย
ครับ ครับ
<laughs> เขาเป็นลีกอะ
แต่ว่า
นึกออกว่า
แต่มาเล่นกับเราเล่นดีมาก
เออนึกออกว่าว่ามันคนละเกรดโอกาสที่จะเจอกันยากไม่แปลกที่มิรันดาที่น้องจะแบบโอ้โหตื่นเต้นอะจะได้เจอเป็นไอดอลหลายๆคนอาจจะเป็นไอดอลของมิรันดาก็ได้นะครับก็ต้องรอดูแต่ว่าเดี๋ยวจะไปอุ่นเครื่องกันก่อนนะที่ไซปรัสนะครับสำหรับทัวร์นาเมนต์สำคัญเลยเหมือนกันนะก็เป็นการเตรียมความพร้อมก่อนฟุตบอลโลกจะเริ่มขึ้นนะครับติดตามกันด้วยนะสำหรับฟุตบอลหญิงแชมป์โลกในช่วงกลางปีนี้นะครับ
ครับ ตื่นเต้น ใช่ใช่ ครับผม ครับผม